สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้แล้วก็อยู่ในเกม Roblox เหมือนเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นใน map ที่ทรมานนะคะ ชื่อ map ว่า The Floor is Lava อยากรู้ว่ามัน Floor is Lava ยังไงนะคะ ก็เออไปดูกันเลยเด้อ โอเคค่ะ แล้วก็ กำลังจะเข้าเกมนะคะ ซึ่งบอกว่า อ๋อ เกมนี้เหมือนจะเคยเล่นให้ทุกคนดูหรือว่าไม่เคยนะ ก็ไม่แน่ใจนะคะ จะบอกว่ามันเป็นแบบที่วาก็ชอบเหมือนกันนะคะ คือแบบ <laughs> คือมันต้องนั่งรอแบบ เราเตรียมร่มไว้ก่อนเลยนะคะ ชื่อว่าอะไรนะ เอ่อ ที่ไหนสูง ที่อยู่ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ เราอยู่ตรงนี้ได้ดีสุดนะคะ เพราะว่าเราวามาไม่ถึงแน่นอนเนาะ คือแบบถ้าใครไม่เอาร่มนะคะ คือต้องตกอยู่ในข้างล่างแน่ๆ ตอนนี้ลาวามาแล้ว ลาวามาแล้ว คือแบบแนะนำให้ใช้ ร่มกระโดดนะคะ คือจะบอกว่าถ้าคนไม่ใช้ร่มกระโดดเนี่ยต้อง เออเสียเวลามาขึ้นตึกนี้นะคะ โห บันไดเริ่มห่างๆไปแล้วจ้า คือจะบอกว่ายืนตรงนี้จะดีสุดนะคะ โอ้โห ลาวา ลาวามันขึ้นมาเร็วมากเลยนะคะ เนี่ย จะถึงเราอยู่แล้วนะคะ อ้าช่วยเราด้วย ช่วยเราด้วย ช่วยเราด้วย โอ้โห เรารอดนะคะ มีคนรอดหลายคนเลยนะคะ เพราะว่าบางคนใช้ร่มนะคะ โอ้โห สนุกมากๆเลยนะคะ มีเหรียญให้เก็บไหมอ่ะ อยากเก็บเหรียญอ่ะ แล้วเราจะมาเล่นร่มเล่นกันนะคะ วู้ฮู้ ยูฮู มันมีอะไรให้ด้วยอ่ะ อะไรอีกแล้ว โอ้ย นี่เราเอาร่มไม่ทันเหรอนี่ โอเคค่ะ อันนี้เราค่อยๆขึ้นไปนะคะ อ่าช่วยด้วย โอเคค่ะ เกือบไม่รอด เกือบไม่รอดนะคะ เรารออยู่ตรงนี้แหละ เพื่อน เพื่อนเราจะตายแล้วนะคะ เรารออยู่ตรงนี้แล้วมันจะรอดเหรอทุกคน ทำไงดีอะทุกคน จะตายไหม จะตายไหมเนี่ย จะตายไหมเนี่ย โอ้โห ก็ตายนะคะทุกคน คือตายง่ายอะ ไปซื้ออาวุธดีฝ่า มีอาวุธให้ซื้อไหมเนี่ย มันมีไหมเนี่ย ทุกคนมีอาวุธที่ซื้อป่ะ ที่พอแบบพอจะซื้อได้อะคือว่าอยากได้สปริงกระโดดสูงอะแต่ว่ามันจะมีหรอ เราขอดูก่อนนะ เอออันนี้นี้ เอ่อ อ่าอะไรอีกแล้วเนี่ย อ่าขึ้นไปด้วย โอเคค่ะอันนี้เราขึ้นมาที่ปลอดภัยแล้วเนาะ เออลาวามาแล้ว ไม่รู้จะมาถึงเราหรือเปล่าคะเนี่ย ทุกคนเดี๋ยวขอซุ่มดูก่อนเนาะ ทุกคนลาวามันเริ่มมาแล้วอ่ะ เอาเพื่อนแล้วจะกระโดดทำไมล่ะเพื่อน โอ้โหตายเลยอ่ะ เพื่อนนี่ก็แบบช่างกล้าช่างกล้า เป็นผู้ที่กล้าเรากระโดดรอเลยอ่ะ คือแบบมันจะรอดหรอ เหลืออีกสิบเหลืออีกสักประมาณอ้าช่วยว่าด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยก็ตายนะคะ โอ้โห ด่านนี้มันยากจริงๆนะคะ เดี๋ยวขอไปหาซื้ออุปกรณ์ก่อน ไม่รู้จะทันเปล่านะคะ โอ้ย มันให้ซื้ออะทุกคน เรื่องมากอีก แล้วเรามีแค่แปดพอยมันจะเชื้ออะไรได้เนี่ย โอ้ตรงนั้นมีเหรียญให้เก็บด้วย ตรงไหนสูงสุด เฮ้ย ตรงนั้นสูงสุด อ้าลาวามาแล้ว เอ้ย ทุกคน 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 ทุกคนก็ตายอ่ะ ไม่น่าออกมาจากตรงนั้นเลย ว่าผิดเอง <laughs> ระหว่างที่รอเพื่อนๆเล่นนะคะ เรามาซื้ออุปกรณ์กันเด้อ มีอะไรน้อยกว่าแปดบาทฮะ ทุกคนมันไม่มีอ่ะว่ามีแค่สิบหอยเอง โอ้ยอีกแล้ว ทุกคนมันไม่มีอะไรให้ซื้อหรอ ใจร้ายจุงเบย เราเตรียมร่มรอไว้เลย ทำไมเอิ่มพอหยิบร่มแล้วพื้นแล้วเท้ามันจมดินอย่างเงี้ย ทุกคน เท้าจมดิน โอ้เพื่อนอย่าบังสิ เอ เจ้าคนรอดชีวิตคอยดู เป็นด่านออบบี้นะคะ ทุกคน ทุกคน อ้าว่าตายแน่ บอกแล้วไงว่าตายตายตาย ทุกคน จะบอกว่าว่าตายทุกด่านเกือบทุกด่านเลยนะเนี่ย หน่อยเจ้าขนเก่ง อืมหาอาวุธซื้อดีกว่า shop ไปที่ shop โอ้โหลาวามันอะไรกันเนี่ยทำไม ลาวามันเออเต็มกระจกอย่างเงี้ยเนี่ย โอ้โห สองคนรอดเนี่ยนะ ทุกคนมันอะไรกันเนี่ย อืมเดี๋ยวเตรียมร่มไว้ก่อนเลย แงะแงะเท้าจมดินนะเท้าจมดิน ห้าสี่สามสองหนึ่ง มา มา โอ้ย ทุกคน อ้าเออทุกคนช่วยด้วย ทุกคน อ้าเพตลอดเลยอ่ะทุกคนว่าขอโทษ <laughs> เอ๊ะ คราวนี้จะชนะให้ดูนะคะ เตรียมร่มรอไปเลย แงะแงะเท้าจมดินน่ะเท้าจมดิน โอ้โหเพื่อน ทุกคนทุกคน โหมีคนมีคนรอดเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย ต่อไปเป็นด่านอะไรเนาะลุ้นจุงเลยลุ้นจุงเลย เอือ เท้าจมดินอ่ะเท้าจมดิน อู้ไปรอตรงนู้นก่อนเลยคือตื่นเต้นอะตื่นเต้นว่าเป็นด่านอะไรแต่ว่าแพ้อะ คิดออกปะทุกคน เป็นด่านอะไรอะ ทุกคนถ้าถ่วงเวลาว่าต้องตกดินแน่ๆแอหนูจะปล่อยให้หนูตกดินขนาดนี้ได้ยังไง อากลาวามันจะมาเร็วเด้อ อืออือทุกคน คือไม่สนุกเลยอ่ะ ก็ขอจบคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ